โอ้ใช้มาแล้วที่บ้วนปาก สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นเครื่องที่สองนะคะของงาน Apple Watch ที่จะมาสรุปงานส่งซ่อมให้นะคะ ลูกค้าได้ชมกัน ตัวนี้เป็น Apple Watch Series ห้านะคะ เป็น Series ห้า ขนาด สี่สิบ มิลค่ะ ก็มาในอาการจอแตกเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะต่างตรงที่เป็นซีรีส์แล้วก็รุ่นใหม่กว่าคือซีรีส์ห้านะคะ สีมันจะเป็นออกแบบ black ซะมากกว่า gray นะคะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเหมือนกับเครื่องเมื่อกี้เลยค่ะ คือ คิว ซี เครื่องก่อน ตัวนี้นะคะ นี่ อ่ะกล้องอยู่นี่ อ่ะ ทัชสกรีน ลื่นดีนะคะ ลอกกระจกออกมาก็เนียนดีค่ะ เป็นกระจกบวกทัชสกรีน ไม่มีเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเช็คกันทีละข้อเลย ที่ปากกาไม่มีแล้วเหรอ ใครมันปริ้นกระดาษกลับหัวตลอดเลยวะเวลาพี่ไม่อยู่อะบ้าเอ้ย ทัชสกรีนใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ชึบชึบชึบ เปิดหน้าจอติดค่ะ แสดงผลปกตินะคะ แบตเตอรี่ก็สภาพปกตินะนี่ เพราะว่าชาร์จไปแล้วก็เกือบเต็มแล้วค่ะ ระบบสั่นก็กดค้างตรงนี้นะคะ ถ้ามันจะปิดเครื่องมันจะต้องสั่นกึกกึกก่อน อ่า ระบบสั่นปกติค่ะ ตูดชาร์จใช้การได้ไหมอ่าลองตั้งบนที่ชาร์จดูอ่า ขึ้นสถานะชาร์จไฟแบบนี้คือปกตินะคะ เม็ดมะยมข้างๆใช้ได้ไหม กดดูเลยค่ะ อ่า ใช้ได้นะคะ ปุ่มด้านข้างใช้ได้ไหม กดเลย นี่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ สามารถใช้งาน Force Touch ได้หรือเปล่า Force Touch ใช้ดีเลยค่ะ โอเค ส่วนตูดรอบชาร์จ เอ่อ รอบตูดชาร์จ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ พร้อมกับคราบกาว นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกันเลย แต่ตัวนี้อาจจะดูยากนิดนึง เพราะว่าสีกาวเนี่ย สีคราบกาวกับไอสีตัว body เขาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลย โอเคค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจส่งซ่อมงาน Apple Watch ตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งถึงซีรีส์ห้า ส่งมาให้ Smile ไอ ที ตรวจเช็คเสนอราคาก่อนซ่อมกันได้เลยนะคะ บางทีเนี่ยเครื่องลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดอย่าเพิ่งตกใจว่าคิดว่ามันจะเป็นอะไรเยอะนะ มันอาจจะแค่แบตเตอรี่เสียอะไรแบบนี้ก็ส่งมาก่อน น้ำยาในอันเดิมนี้ใช่ไหม
ทำไม
มีค่ากาว
อืม
เดี๋ยวนางก็จะทำความสะอาดคราบกาวนะคะ แล้วก็ถึงจะส่งใบ คิว ซี ให้ลูกค้าดู แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าเสร็จแล้ว วันนี้ก็คงจะลากันไปด้วยสรุปงานลอกกระจกบวกทัชสกรีนของซีรีส์ห้า ขนาด สี่สิบ มิลกันไปเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นใครมาไลฟ์สดให้ดูกัน เป็นช่างคนไหนมาซ่อมงานให้ดูกัน หรือว่าเป็นงานรีวิวแกะกล่องงานส่งซ่อมจากต่างจังหวัดก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Smile ไอ ที Service ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ